ไม่ทราบว่าสวยๆอย่างนี้มีแฟนยังครับ
เฮ้ย เขาฟังภาษากลางไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ทราบว่า เลิกงานเย็นนี้แล้วไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
กูบอกมึงแล้วไงว่าเขาไม่เข้าใจมึงเซาซี่ทำไมเนี่ย
สวย
จริงด้วยวะ รอพี่เดี๋ยวนะจ๊ะน้อง
ว่าไงครับตกลงไหมครับ เย็นนี้นะครับ
มานี่ดิอยากได้ตังค์ป่ะมานี่ครับผม
ไปปะครับ
สองคนไม่ต้องมา
ไปนะครับไปนะครับ
มานี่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  ครับพี่ ยืนรอตรงนี้เลยนะ ขอได้ครับ ยืนรอตรงนี้เลยนะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
มานี่ช่างภาพมาแล้วถ่ายรูปดีกว่านะคุณสวย
ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป ภาพหนึ่ง
ยิ้มหน่อยนะครับยิ้ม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 มองกล้องหน่อยครับ
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เฮ้ย นี่มันใครเนี่ยฮะ นี่นะ เฮ้ย มึงเป็นใครฮะ หน้ามาจากไหนวะ นี่ใครเนี่ยฮะใคร
ไปห้องปฐมพยาบาลตายแล้วซีเนี่ยเป็นไงบ้างลูกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ็บแน่ ก่อนแม่
เกิดอะไรขึ้นหนูเหมียว มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยค่ะคุณวิไลศินีไปแววไปกลับบ้าน มานี่ ไอ้หมาล่าบอยกลับ เอ๊ะ ไหนว่าพูดภาษากลางไม่ได้ไงคะ เด็กกำลังตกใจนะคะ ไปห้องปฐมพยาบาลขอโทษด้วยนะคะ
ไปก่อนมึงเด็กไม่เจอนะ
ไปลูกไป
ขอบใจนะแวว
ไอ้พวกนั้นมันแย่มากเลยนะเธอทนได้ยังไงอ่ะ
เขาแค่จะอยากเราเล่นเท่านั้นนั่นแหละ
เธอมาแก้ตัวแทนพวกมันอีกเหรอ มันพยายามจะแตะอังเธอเธอรู้ตัวหรือเปล่าอ่ะ
เราทำไงได้อ่ะ
ก็ฟ้องคุณคนนั้นสิ
โอ้แววเราเป็นใครและเขาเป็นใคร
เธอก็เป็นคนเหมือนกันนะ ไม่ใช่สิ่งของหรือไม่ใช่ของแปลกจากป่าที่ใครทำอะไรเธอก็ได้อะ เธอก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะเหมียว
เราต้องตอบแทนบุญคุณเขานะแวว ที่เนี่ยให้ความรู้เรา เงินสักบาทก็ไม่ต้องเสีย ตอนนี้ถ้าเราจะตอบแทนบุญคุณอะไรเขาได้เราก็ควรจะทำ มันเทียบไม่ได้หรอกนะกับความรู้ที่เราได้รับอ่ะ อีกแค่ 3-4 วันงานก็เลิกแล้วล่ะ
ถ้าคุณเผากลับมาฉันจะบอก คุณเผาต้องไม่ยอมให้เธอมาทำอะไรแบบนี้แน่
เขาคงไม่สนใจหรอก อย่างงั้นก็ ขอบใจนะแวว ขอบใจจริงๆ